ครับ ครับครับโอ้อ่ะโอเค ครับ ห้างปิด ห้างปิด ไปเลยเร็วเข้า
ไปทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้ห้างปิดไปขนของไปขนของเล่นมากักตุน <laughs> อ่ะไม่ต้องห่วงนะครับร้าน Pony ที เอช Shop จะต้องมีของเล่นส่งในช่วงหยุดกักตัวยาวเรายังต้องส่งของเล่นอยู่เพื่อน้องๆเพราะฉะนั้นพี่ไบค์จะรีบไปขนของเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาปิดห้างนะครับไปเร็วเข้า
ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
ตอนนี้นะฮะเรากำลังจะรีบขึ้นไปที่ร้านนะฮะเรามาวันนี้เลยเพราะว่าเราจะต้องมาเตรียมของนะฮะซึ่งห้างเขากำลังจะปิดในอีกไม่กี่นาทีแล้วดู <laughs> ดูมีนาฬิกาไม่มีนาฬิกาแต่ข้างบนเขาปิดไฟยังเนี่ย
ปิดแล้วสามทุ่มปิดแล้วคือตอนนี้
จริงเหรออ่ะเดี๋ยวลองมาดูลุ้นกันอ่ะลุ้นกันว่าปิดไม่ปิด
วิกฤตมาก
วิกฤตมาก แต่เราจะไม่เป็นไรเราจะไม่กลัว
ก็คือเราจะขนของกลับไปที่ไว้ที่บ้านประมาณหนึ่งเนาะปิดแล้วจริงๆอ่ะเขาจะให้มาพรุ่งนี้ครับน้องๆแต่ว่าพวกพี่ไบค์พี่โกเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่ามาเอาตั้งแต่วันนี้แหละเพราะว่าพรุ่งนี้คนอาจจะเยอะแล้วคือเขาไม่ได้แบบว่าให้เข้ามาแล้วเอาของได้เลยก็คือต้องไปทำเรื่องที่สำนักงานอะไรก่อนเราก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้ดีกว่าคนไม่เยอะ
ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเลย
อ่ะเราเอาไป
เราจะเก็บของไว้บางส่วนนะครับน้องๆ เพราะว่าจะของที่จะต้องแบบว่าเอาไปส่งไปรษณีย์ ตอนนี้คือทำเวลามาก
ลมเปลี่ยนทิศชีวิตก็เปลี่ยนแปลงอ่ะกล่องไปรษณีย์ครับปึ๊บปึ๊บ
บลายบลายบลายไปเอาบลายมา
บาย
ใส่ถุงนี้ก็ได้ใส่ถุงนี้ก็ได้
โอเค
ก็คือบลาย
น้องบายยังมีพร้อมส่งนะ
ยังมีพร้อมส่ง
น้องบายยังมีพร้อมส่ง
ดิสนีย์ก็ต้องเอากลับ โอ เอ็ม จี ก็ต้องเอากลับจะไหวไหมพี่ไบร์ท
ไหวไหวไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราทำงานตรงเวลาเขามาล็อกประตูพอดีเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเรานะจะกลับไปเปิดช็อปที่บ้านเราเองนะคะเปิดขายหน้าบ้านเลยจ้า
ทีนี้ไลฟ์ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยใช่ไหม
ใช่นั่งไลฟ์ในเพจเพจอะไรนะ Pony ที เอช Shop นะฮะเข้าไปกดติดตามกดติดดาวกันได้เลย
นี่คือร้านของเรา
ฮัลโหล ชุดไม่เรียบร้อยหรือเปล่าได้อยู่ไหมพี่โกอ่ะ
ได้ได้
ไม่เห็นข้างล่างแล้วกันนะตอนนี้พี่ไบค์นะครับก็ได้จัดหน้าบ้านนะคะเป็นร้าน Pony ที เอช Shop เวอร์ชั่นหน้าบ้าน
เวอร์ชัน Delivery
ใช่เวอร์ชัน Delivery นะคะเมื่อกี้ก็มีน้องมอเตอร์ไซค์นะคะน้อง Lalamove มารับไปแล้วนะตอนนี้มีบริการส่งหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ Lalamove LINE MAN Grab นะครับมีหลายช่องทางเลยไม่ต้องกลัวจะไม่ได้แกะของเล่นกันเลยนะครับ
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมพี่ไบร์ท
ใช่อันนี้คือรอส่งไปรษณีย์นะครับแล้ว
เอาพี่ไบร์ทของหายไปแล้ว
ของหายไปแล้วเพราะเขามาเอาไปส่งแล้วเมื่อกี้นี้เดี๋ยวมาดูดีกว่านะฮะว่าหน้าร้านเวอร์ชันหน้าบ้านนะมีอะไรบ้าง <laughs> รู้สึกภูมิใจเพราะว่าเพราะว่าจัดเองวันนี้
จริงๆจริงๆมีของทุกอย่างจริงๆมีทุกอย่างแค่ยังเอาขึ้นมาไม่หมด
ใช่ ใช่คือเนี่ยยังมีในรางหลายอย่างเลยอย่างมอนสเตอร์มอนสเตอร์ไน
คือใครอยากได้อะไรอ่ะที่มีหน้าเพจอ่ะก็ถามได้ตลอด
ใช่ถามได้ตลอดอ่ะ
แต่ทีนี้ของมาใหม่นี่คืออันนี้
อ่ มี Hairdorables นะฮะซึ่งเป็น Hair Amazing มาครบเลย หก ตัวนะคะของเล่นมาใหม่เพียบเลยไม่ว่าจะเป็นของลุ้นแล้วก็ตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะเอาเป็นว่าใครสนใจของเล่นชิ้นไหนนะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook PonyThshops แล้วก็ทาง ไลน์ แอด Pony T H Shop อย่าลืมเติม at sign ด้วยนะครับน้องๆและน้องๆสามารถสั่งของได้ทุกวันเลย เพราะว่าพี่ไบค์ปิดร้านหน้าร้านที่พันทิป ยี่สิบสอง วันนะฮะแต่ว่าเราเปิดร้านออนไลน์ทุกทุกวันทุกทุกเวลาเลยสอบถามเข้ามากันเยอะๆนะครับ
ตอนนี้มีรอบส่งสองรอบแล้วนะ
ใช่มี
ก็คือสมมติว่าใครโอนก่อนบ่ายสองเนี่ย
เย็น อ่า
จะส่งแฟลชถ้าเกิดใครโอนก่อนห้าโมงเย็นเนี่ยจะส่งเป็นไปรษณีย์แทน
อ่าก็คือส่งยังไงก็ส่งเลยพยายามส่งเคลียร์ต่อวันต่อวันเลยนะฮะเพื่อทุกคนนะครับจะได้แบบว่าแกะความสุขทุกๆวันเลยนะครับ
ปิดยี่สิบสองวัน
อ่า
ไม่มีปัญหาสำหรับการขายของเล่น
แน่นอนไม่มีปัญหาแน่ๆเลย
วิกฤตนี้
วิกฤตนี้เราจะ
เราจะผ่านไปด้วยกัน
ใช่เราจะผ่านไปด้วยกันอย่าลืมไปดูไลฟ์กันนะฮะจะได้คุยเรื่องสด
จะไลฟ์ทุกวันในเพจเนาะ
ใช่นะฮะวันนี้ผมจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะและคลิปใน YouTube เนี่ยยังลงทุกวันเหมือนเดิมนะฮะยังมีคลิปสนุกอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งให้ไปด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปจัดร้านต่อก่อนเนาะร้านหน้าบ้านชอบเวอร์ชันแบบร้านเวอร์ชันหน้าบ้านอะ
จริงๆช่องเรานี้เราเคลมเลยนะ
ว่า
ว่ามีคลิปมากกว่า หนึ่งพัน คลิป
ใช่เคมเคมมาก
จริงๆ จริงเหรอ
จริง
จริง
จริง